อันนี้คือรหัส 08 นะคะ ตรงแขนนะคะก็จะเป็นลายหยดน้ำเหมือนกันนะคะ ค่อนข้างขับผิวเลยเห็นไหม คนใส่ไม่ได้ขาวนะคะ คนใส่ไม่ได้ขาวนะคะลูกค้า แต่ว่ามันขับผิวค่ะ เพราะว่าโทนสีของเขาอะ คือมันเข้มแล้วก็ตัดไปแบบว่าโทนสีส้มอย่างเงี้ย เห็นไหมนะคะ คนใส่ไม่ได้ขาวเลยนะคะ แต่ว่าใส่แล้วดูแบบดูขับผิวเนาะนะคะ ตัวนี้นะคะเขาสวยด้วยลายของเขา แล้วก็ด้วยสีที่มันค่อนข้างที่จะส่งเสริมบุคลิกภาพให้คนใส่นะคะ ตัวสีเขาเนี่ยพื้นเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินกรมแบบว่าเข้มเลย แล้วก็ตัดด้วยดอกไม้ที่เป็นโทนสีสว่างอย่างสีส้มนะคะทำให้ตัวดอกเนี่ยเขาดูเด่นขึ้นมานะคะ เป็นประกายขึ้นมาเป็นสีส้มเห็นไหมคะ แล้วก็ตรงคอนะคะ ก็ใช้ตัวลายนะคะ หยดน้ำนะคะนำมาแต่งนะคะไล่ตัดมาตรงขอบนะคะ รุ่นนี้เป็นกระดุมนะ ลูกค้าเห็นกระดุมไหม อันนี้คือกระดุมนะคะ คอจะเป็นคอวีนะคะ แล้วก็แขนจะเป็นแขนตุ๊กตาค่ะนะคะด้าใส่อยู่คือแขนตุ๊กตานะ นี่แบบนี้เลย คือค่อนข้างสวย ตัวเสื้อเนี่ยเขาค่อนข้างสวยนะคะ เนี่ย เข้ารูปนะคะ รุ่นนี้เราใส่แค่ไซส์ 38 นะคะ รุ่นนี้เราใส่แค่ 38 นะคะ ชอช้างทอผู้เท่า 08 ค่ะ รหัส 08 นะ รุ่นนี้นะ 1,800 บาทนะคะ ไซส์ 42 ได้เลยค่ะ คุณอรสา นะคะ รุ่นนี้ได้เลยค่ะ ไซส์ 42 มีพร้อมส่งเลยนะคะ รุ่นนี้นะ รหัสชอช้างทอผู้เท่า 08 ค่ะ ท่านใดรับเพิ่มเติมสามารถแจ้งดาได้เลยนะ เดี๋ยวดาให้น้องแอดมินทักเข้าไปนะคะ เดี๋ยวให้น้องแอดมิน ส่งรูปเข้าไปให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ คือตัวดอกเขามันตัดกับตัวผ้าแบบนี้ค่ะ มันทำให้มันดูสดใสขึ้นนะ จริงๆ คือโทนสีเนี่ย ตัวเสื้อเนี่ยดูโทนสีเข้มนะคะ แต่พอเวลาใส่อะ คนผิวที่ไม่ได้ขาวอะ เนี่ย เห็นไหมคะ คือคนใส่ไม่ได้ขาวเลย มันก็คือแบบว่าไม่ได้แบบว่าทำให้เราดู drop หรือว่าดูแบบคล้ำขึ้นนะคะ มันช่วยแบบทำให้เราดูสว่างขึ้นด้วยซ้ำ เพราะว่าตัวสีที่มีการไล่เฉดสีแบบเนี้ย มันทำให้เราดูสวยขึ้นนะคะ เนี่ย แล้วก็ตัวลายอะไรเงี้ยค่ะ มันค่อนข้างสวยเลย ตัวดอกไม้อะไรเงี้ยค่ะ เขาก็ค่อนทำสวยเลย ตัวนี้มีแต่งปักเลื่อมนิดหน่อยนะคะ มีปักเลื่อมนิดหน่อยนะคะ ตัวผ้าเนื้อคอตตอนนะคะ เป็นซับในเนื้อลินินนะคะ ตัวผ้าลูกไม้คือเนื้อคอตตอนนะคะ ลายหยดน้ำนะคะ ตรงปลายนี่ก็เป็นลายหยดน้ำ งานสวยเลยนะคะ งานสวยเลยรุ่นนี้นะคะ โอเคนะคะ ใครชื่นชอบรุ่นนี้นะคะ รหัสชอช้างทอผู้เท่า 08 ให้ดาได้เลยนะคะ ชอช้างทอผู้เท่า 08 ให้ดาได้เลยค่ะ รหัส